บ่หาอาตมาพี่ดอกนะมันไกลนะ
ศรีสะเกษมานี่ไกลกว่า
สิเอาก็มาสั่น
<laughs> พอดีอ้ายเรามาก่อนล่ะค่ะเราว่าไปรถน้อง
เออ
นำมา
ว่าผู้ใดใกล้ทั้งคุณให้ไปพูนบ่หาอาตมาฮอดพี่ มันสิสอนคนละแบบแต่ว่าแนวทาง เดียวกันความหมาย
จ้ะ ทั้งคุณกับบ่ใกล้ดอกค่ะ
แต่ส่วนมากศรีสะเกษมาทางพี่ได้หลายกว่า
จ้ะ
เจ้าว่ามันไกลโพดว่าซั่นอ้าว
สะดวกกว่า ทางไปวัดหลวงพ่อเจือนเนี่ย เขาสูง เขาสูง ในป่าคือ ป่าของใหญ่ที่หนึ่ง
วัดเพิ่นใหญ่นำ
ค่ะใหญ่พื้นที่หลาย
หลาย 2-3 หมื่นไร่เพิ่นเลยเพิ่น
เป็นป่าทั้งหมดอยู่ในเขา
เป็นภูเขา
ใช่ ภูเขา เคยไปสองเทื่อแต่โดน
แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เพิ่นก็มีแต่ไปนิมนต์หันนี่เนาะเรื่อยๆ
มันบ่ค่อย
แล้วหลวงพ่อบ่ค่อยไปนิมนต์ไสอยู่กับหม่อง เพราะย่านเวลาคนมาเขามาแต่หม่องอื่นหม่องไกลเขาก็อยากเห็นเฮา
แต่อยากเห็นเห็นแต่ในโทรศัพท์
เขาก็อยากเห็นก็อยู่เขาเห็นก็ยังดี
เพราะตอนนี้เคยมาจากโคนเห็นแต่ในโทรศัพท์อยาก
บางที่มาแต่ไกลๆต่างจังหวัดไกลๆมาฮอดแล้วโอ้ยผิดหวังไป <laughs> แล้วอยู่หันสมหวัง
เห็นแต่ในโทรศัพท์ อยากมากราบ มื้อเช้าก็ใส่บาตรอยู่ตลาด ใส่บาตรแล้วก็มาวัด
เป็นกลุ่มๆนั่นแหละ
ใช่ใช่ นั่นแหละค่ะ
แล้วถ้าเพิ่นซัวเฮาสิมาปฏิบัตินั่นสิ ก็มาลงทะเบียนนำเขาเจ้า นั่นหม่องลงทะเบียนหลังนั่นแหละเขา
ค่ะ
แล้วเขาก็หากุฏิให้อยู่ให้พัก มีกุฏิให้พัก
จ้ะ
กินอยู่นี่เบิดบ่ต้องมีค่าใช้จ่ายอย่าไปคิดยากตัวนั้น
เป็นยามงานอยู่บ่คะหรือว่ายามใดก็ได้
ยามใดก็ได้ ทุกมื้อ บ่วันหยุด <laughs> มาได้มายามใดมาก็มาเลย มาก็มาติดต่อเขาเขาก็พาหาห้องพักเอง บ่ต้องห่วงว่า โอ้ยบ่มีเงินใช้จ่ายนั่นนี่แต่งชุดใดบ่มีเกี่ยวบ่ต้องใส่เสื้อผ้ามา
บ่ใส่เสื้อผ้ามาที่ย่างกับวัดกับ
โอ้ยเขาสิเอาไปศรีธัญญา
อย่าใส่ชุดวันเกิดเนาะหลวงพ่อ
เขาจะเอาไปศรีธัญญานั่น
ลูกกลับสิลูก
แล้วพวกมาจากสุรินทร์ศรีสะเกษมาบวชอยู่นี่ก็หลายเป็น10อยู่ในวัดเฮานี่เป็น10แล้วพระเฮาอยู่โดยประมาณ100ละองค์
100 องค์
ที่เฮาเห็นอยู่นี่50-60องค์นั่นนี่เครื่องนึงไปธุดงค์ บางพวกก็ไปประเทศลาว ภูเขาควายเนี่ยลง พุละป่ากระดงกระดิ่งเขื่อนน้ำเงื่อมน้ำหยังเข้าไป
จ้ะ
กลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้หน่อยนี่นะโมนั่น ไปพุ่นผู้ทอก ผู้ทอกผู้ข้าวผู้
จ้ะ
หยังละ ลังกา
จ้ะ
พวกหนึ่งอยู่สกลในภูพาน พวกหนึ่งไปทางภาคเหนือ ภาคเหนือแน่ขอนแก่นแน่จังหวัดเลยแน่ สระแก้วแน่อุดรแน่ ไปเดียวๆ 4-5 องค์ไปครูไปหนึ่งไปสอง เยอะ
ขออนุญาตหลวงพ่อหรือยัง
มาถ่ายโลดผู้ใดสิมาถ่ายมันของบ่แพงดอกภาษาลูก
ภาษาลูก
ภาษาลูกขออนุญาต แต่อยากมากราบอยากมาเห็นอยากมา
มาเห็น
เพราะว่าอ้ายเราก็บอกมาโลดมาโลด
มาฟังเบิ่ง
อ้ายผู้เราอัดแผ่นเสียงเลย ร้องเพลง
อ้ายผู้อัดแผ่นร้องเพลง
แล้วอยู่บางข้อค่ะหลวงพ่อ
ลำเพิ่นบอก
ไอ้ร้องเพลงนะลำเพิ่นนะครับ
ลำเพิ่นมันก็มาอยู่ประจำของมันอยู่แล้วเวลามันมาใกล้แถวนี้มันปึ้งมานี่โลด
ไอ้แก้ของแม่แล้วสุรเดชหรือหยังสุรเสนน่ะนะ ที่เรามีนักร้องแล้วว่านักร้องเว้
มันมาหลายกลุ่มอยู่
อ๋อไอ้เสวกกับกลุ่มนึง
จักไอ้หยังแน่แหละเป็นไอ้หยังแน่แหละ แม็กกี้มั้งนี่ พวกผู้หญิงผู้ชายมันมาหลายอยู่ ชื่อเขาบ่ได้ดอก เขามานอนคืนหนึ่งมั่งสองคืนมั่ง
จ้ะ
เพิ่นก็เมือ
แล้วก็เมื่อ
ส่วนเรามาอยู่ตอนนี้เราบ่อยู่ไอ้บ่อยู่เพิ่น
ช่วงนี้
ไปโลดเพิ่นว่าหลวงพ่อบ่ให้ดอก
ช่วงนั้นเป็นช่วงเขาหาเงิน มันบ่แม่นหน้าฝนหน้านั่นเนาะ
หาเงินหาจังไดล่ะ
พานักร้องเพิ่นไปอัดแผ่นเสียง
ขายของนี่ให้จังไดค่ะหลวงพ่อ
ทรงฌานตัว
ฮะ
ไปจับจุดอุณาโลมตัว ฝึกเป็นเบิดจักคนดอกนี่เบิดนี่ยังละเนาะ อันนึบๆอยู่นี่มีผู้ใดเป็นจักคนหรอวะ เอาเดี๋ยวสิฝึกให้ ได้มาแล้วก็ดี ฟังกันเด้อฟังหลักการง่ายๆเรียกว่าการทรงฌานเจริญฌานด้วยอานาปานสติอานาปานสติแปลว่ามีความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจเข้าออก ถ้าเฮามีความรู้สึกว่าลมเข้าลมออกอยู่โพรงจมูกได้แล้วมันสิมีตัวหนึ่งเป็นตัวรับประกันว่าเป็นผู้ทรงฌาน ฌานที่หนึ่งมันสิมีปีติเกิดปีติเฮาสิเอาไว้นี่ มันจะเกิดนึบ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 ขึ้นนี่เป็นความรู้สึกนิ่มๆนวลๆที่หลวงพ่อบอกประจำ ให้เฮาได้พื้นฐานซะก่อน วิธีทำ หลวงพ่อบ่ได้ให้ไปจำกัดท่า บ่ให้นั่งทับแข้งทับขาให้ปวดให้เมื่อยอิหยังไผถนัดนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ ไผถนัดเยียงแยกซอยน้ำเฮือนน้ำเตียงเจ้าของนั่นก็เฮ็ดไป นั่งคือหลวงพ่อมันนี่ก็นั่งสบายยืนเดินนอนนั่งให้มันเป็นให้มันคล่อง แต่ว่าหลวงพ่อต้องการมื่นตาเฮ็ดบ่ให้หลับตา มื่นตาเพราะคนเฮามันใช้ชีวิตมื่นตาหลายกว่า มันหลับตาแต่ยามนอนเท่านั้นแหละ เนาะ
มันมือก็บ่ได้นอนดอก
หลับตามันจะง่วง
กับมันสิบังคับ อันนี้เฮาเฮ็ดแบบเล่นๆเพลินๆเพลินๆไปเฮ็ดไปเรื่อยๆถ้าจับจุดได้แล้วปึ๊บเฮาสิเข้าใจดอกคำว่าสมาธินี่แปลว่าจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นแปลว่าอ๋อมันตั้งมั่นตั้งมั่นในกาย เนี่ยกายเวทนาจิตเลยมาร่วมอยู่นี่ในฐานที่ตั้งแห่งจิตเลยเอิ้นว่าจิตหนึ่งหรือรู้สึกตัวทั่วพร้อมเอาความรู้สึกไว้นี่บัดนี้เด้อ วิธีการเฮาจะเหลือบตาดูปลายจมูกตัวเองต้องมองนี่ ปลายต้องมองนี่แหละ เราหายใจเข้าพุทออกโทเข้าพุทออกโทคิดอยู่แค่นี้1 นาที 2-3 นาที ถ้ามีความรู้สึกว่านึบนึบนึบขึ้นบางนี้นั่นเรียกว่าปฐมฌาน ให้เฮ็ดขั้นตอนแรกให้มันได้สะก่อน ยืนเดินนอนนั่งคล่อง พวกขายของบ่ต้องไปกังวลว่าที่ไผซื้อบ่มาซื้อกูสิส่งชาติน้องกูเลย เขามาเอง นั่นแหละเอาฝึกบัดนี้ เหลือบตาดูปลายจมูกเจ้าของเอง ก้มจักน้อยมันจังบ่ลำบากตาลำบากบ่ได้กึ่งตา หายใจเข้าพุทออกโทเข้าพุทออกโทอยู่หั่นแหละ แต่สังเกตความรู้สึกอันนึง คล้ายๆก็เอาปลายนิ้วมือแตะระหว่างกลางคิ้วแตะบางๆดอกเอาเฮ็ดเลยบัดนี้เท่านี้ได้วิธีมัน
หลวงพ่อขอโอกาสครับ ที่ผม กลับไปเคลียร์ทางบ้านที่ผมมาตอนก่อนปีใหม่ผมมาที่มาบวช พอดีผมเคลียร์เสร็จแล้ว ผมที่มาบวชหลวงพ่อครับ
มาตอนนี้สุดนี้บัดนี้ บ่ว่าหมายถึงตอนนี้พร้อมแล้วแม่นบ่
พร้อมแล้วแต่ว่า
พร้อมแล้ว
ช่วงนี้บ่ทันได้ฮอดต้องกลับไปบ้านบ้านบ่ไกลหรอกครับ
โอ้ต้องกลับไปอีกก่อน
อยู่นี่อยู่
ที่ว่าไปนี่เนาะ
ครับ
บัดนี้ไปเคลียร์แล้วจังกลับมา
เคลียร์ทั้งกลุ่มนี้แล้วครับทางภาคใต้
ภาคใต้
ครับ
โอ้ภาคใต้พุ่นเด้เนาะ
ครับภาคใต้
มันโดนแล้วเด้บ่จื่อบ่ได้
ก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่
ครับที่ผมมาหาหลวงพ่อ
ทางพุ้นเคลียร์แล้ว
ครับ
บัดนี้สิมาเคลียร์ทางบ้านนี้
ที่นี่ก็แล้วแล้ว แต่ว่ามันมีต้อง แต่ว่าพวกบริขาร
บ่มีปัญหา
ซื้อให้
โอ้ บ่ต้องกังวลดอกเรื่องของบริขาร ค่าใช้จ่ายบ่มี หลวงพ่อบวชให้เองดอก
ลูกหลานมันซื้อให้
ก็แล้วแต่ เอามาได้
ครับ
ถ้าพร้อมเมื่อใดก็มาเลย
ครับ ครับผม
เพราะตอนนี้เณรเฮาก็สิเป็น 10 แล้ว แล้วก็พวกที่ขานนาคได้แล้วนั่นยังมีอยู่สอง
ครับ
ถ้าเฮาพร้อมก็มาโลด ให้มันพร้อมกันนั้นเป็นสาม บวชพระสาม บวชเณร 10
ครับ
มาโลดเด้อ ถ้าอันเคลียร์ซะ แต่ว่าท่องได้มันยังเท่านั้นแหละ อันคำขอบวช
แต่มันจะลืมๆ เพราะว่ามันเป็นสมาธิครับ
เดี๋ยวเขาอันนั้นให้อีกทีหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วมาโลดเด้อ
ครับผม
บ่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายหยัง หลวงพ่อจัดการให้เบิดทุกอย่าง ไผบ่มีผ้าบ่มีหยังก็ซ่าง หลวงพ่อหาให้ได้เบิด อยู่นี่เป็นพันชุดพุ้น <laughs> เอาถามพวกนี้บัดนี้ ผู้ใดเป็นบ่ รู้สึกนึบๆ อยู่นี่จักคนบ่
บ่ค่ะหลวงพ่อ
ความคิดมันพาไปทางอื่นเลย
ก็ธรรมดาแหละเว้ย มันหากะฝึก
พอแต่ได้ยินมันคิดไปเนี่ย มันบ่
นี่แหละ ถ้าเป็นหยังคือให้ฝึกมืนตา ถ้าเฮาฝึกไปแล้ว เฮารู้จักคำว่าสมาธิ แปลว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นในความรู้สึกนี้แล้ว แม้นเฮาสิยินเสียงหยังก็ซ่าง เฮาสิบ่นำเข้ามาคิด เห็นหยังเขาเฮ็ดหยังก็ซ่าง เฮาสิบ่นำเข้ามาคิด นั่นละเอิ้นละว่าละกิเลส ละแบบนั้น ละแบบบ่นำเข้าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมาคิด
ตอนนี้มันยังคิดไปอยู่
เป็นธรรมดา มันบ่ทันได้เป็น อยู่ขั้นตอนการฝึก เอา เดี๋ยวให้มันเป็นจักคน
เพราะว่าได้เข้าใจแล้วจ้ะ
ถ้าเฮามีความรู้สึกตัวนึบๆ อยู่นี่ เฮาสิเหลียวไปเบิ่งไผก็ซ่าง เบิ่งไผก็ซ่าง เขาเฮ็ดหยังอยู่ไสก็ซ่าง เห็นซื่อๆ รู้ซื่อๆ บ่คิด นั่นแหละ เอาอีกทีหนึ่ง บัดนี้บ่อย่าสนใจคำเว้าผู้อื่น บ่ต้องสนใจคำเว้าไผ บ่ต้องไปหยังกับไผ เอาเฮ็ดบัดนี้ ก้มลงดูปลายจมูกตัวเอง บ่ต้องไปสนใจคำเว้าคำเสียงใดทั้งสิ้น แล้วหายใจเข้าพุท ออกโธ เพียงแค่สังเกตความรู้สึกนิด นิ่มๆ หน่วงๆ อยู่กลางคิ้วก็พอ ปล่อยให้มันไหลลงมา บ่ต้องเอาเสียหรอก ปล่อยให้
เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้ตาเลย ใส่เนี่ยถุงนะ โอ้ ใส่ง่ายเว้ย เป็นแบบ นั่งคุยกันอยู่
ถูกต้อง
บ่ได้ จะเป็นนั่งคุยกันอยู่ มันจะว่าที่
แต่ถ้าฝึกได้ ถ้าฝึกได้ตอนคุยกันโอเค รู้เนาะ
ผมถามเลยว่า
มาสามคนน่ะแล้วเขาบอกว่า
สบายยืน
เขากำหนดท่านั่ง สมาธิบ่ได้อยู่กับท่านั่ง สมาธิเฮากำหนดสมาธิ
อาบน้ำ
เฮ้ย เฮ็ดขนาดนั้น บ่เฮ็ดหลาย เฮ็ดเท่านี้ล่ะ บอกง่ายๆ แค่ว่าคันเฮาฝึกได้ปุ๊บมันก็คือ ถ้าเฮาฝึกได้มันมาเองมันแล้วอะ
เอา เป็นจักคนบ่บาดนี้ มีผู้ใดมีความรู้สึกจักคนบ่ มันคาคิดแต่นำเรื่องอื่น
แม่นค่ะ
รู้จักวิธีแล้ว พากันไปเฮ็ดเอาเด้อ บัดนี้เฮาไปนั่งอยู่เฮือนเฮาผู้เดียวนั่นน่ะ นั่งเก้าอี้ก็ได้ โซฟาก็ได้ บ่ต้องไปเข่งแบบนี้เด้อ นั่งก้มซึ่งดึง เฮ็ดไปเฮ็ดมามันนึบนึบขึ้น อันนั้นล่ะ แปลว่าใช้ได้แล้ว พวกขายของบ่ดีก็ขายได้เอง พวกเป็นโรคไมเกรนอาทิตย์หนึ่งหาย เฮ็ดมื้อละแค่นาทีเดียว บ่ต้องเฮ็ดมากหลายดอก แต่บัดนี้พวกเจ้าไปเฮ็ดตอนนอน
จ้ะ
นอนแล้วบ่เฮ็ดเวียกหยังแล้วก็เบิ่งฮูดังเจ้าของตั๊ว หลวงพ่อยังว่าอยู่
นอนแล้วก็หลับ ก็หลับไปเลยเนาะ
หลับไปในอันนี้เลย ส่วนมากบ่ค่อยฝันบัดนี้เด้อ
ฟังหลวงพ่ออยู่ใน
นั่นแหละ ไป บ่มีหยังแล้วเมือบาด
บ่มีหยัง มากราบนี่ล่ะ
เออ
มากราบอยากมา
มาเห็นซะ เดี๋ยวเบิ่งอันตอนเบิ่งจังซั่นคือผู้เราคือฮ้ายแท้เขาว่าเด้เนาะ
ใช่
บัดมาฮอดบ่แม่นจักเม็ด
บ่แม่น ใจดี ใจดี
เออ
บ่ย้านดอก หลวงพ่อให้
ตัวนี้ก็พร้อมแล้วมาโลดเด้อ
ครับ
พอดีกับมันมีนาคพระสองอยู่แล้ว นาคเณร 10
มาติดต่อนี่เลย
มาโลด มานี่โลด เขาหากุฏิให้ดอก
หลวงพ่อถามหน่อย ไอ้ที่บวชเณรเนี่ยคือเณรบ่ได้เรียนบ่ หรือเรียนอยู่
บัดนี้เณรบวชเรียนเลยก็มี บวชเรียนอันเทิงบาลีเทิงภาคสามัญพร้อมก็มี
ไปเรียนอยู่ข้างนอก
เออ ไปใกล้ๆ บ่เป็นหยัง
เรียนโรงเรียนสามัญ
อยากได้ใกล้ๆ กับผู้นั้น
เรียนวัด
บ่ค่ะ เอามาบวชนำแม่หลวงพ่อนี่
เออ โอ้ กะถามมันพุ้นตั๊ว มันสิบวชบ่เท่านั้นแหละ
หนึ่ง สอง สาม นี่ก็ไปแต่วัดอยู่ค่ะ ก็อยากให้บวชอยู่ แต่ว่าเพิ่นบ่ทันว่าจังใด
หลวงพ่อขอหวยผมนะครับ ปีนี้
เอาซั่น
สาธุ
เอาถ่ายใกล้ๆ เพิ่นแน่นั่น โอ้ย มือกล้องกูก็เลย
เอา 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 มือกล้องแน่นอน
เนี่ยล่ะไป
เอายังเนี้ย ยายยังไม่ได้เลย ให้ยายด้วย
โอ้ สวยเลย
มีการถอยนะ มีการ